Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผม นายโปจิทักษพลศรีวชิราวัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผมนายโปจินะครับ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดทุกท่านชอบ เราคือเพื่อนกันนะครับ เรามักจะเคยได้ยินกันนะฮะว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอก ให้ดูกันที่ภายใน แต่แหมบางทีมันก็พูดยากนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความประทับใจแรกก็มาจากรูปลักษณ์ภายนอกอยู่เสมอเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ สตรีมเมอร์ กว่าที่ความสามารถภายในของคุณเนี่ยจะสามารถเฉิดฉายออกมาได้ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องโดนตัดสินกันที่ภายนอกเท่านั้น แต่มันจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถสร้างรูปลักษณ์เสมือนให้กับเราขึ้นมาได้ ปกปิดเหมือนกับเป็นเปลือก ทำให้จิตวิญญาณของเราสามารถเฉิดฉายออกมา ดังนั้นวันนี้ขอเชิญทุกท่านดำดิ่งไปกับเรา สู่โลกที่มีชื่อว่า VTuber ครับ สำหรับการปกปิดตัวตนนะครับ เพื่อให้ความสามารถที่แท้จริงสามารถที่จะแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะฮะ ตั้งแต่การเขียนวรรณกรรมในยุคเก่า โดยใช้นามปากกาที่แตกต่างกันออกไป เพื่อปกปิดตัวตน หรือแม้กระทั่งใช้นามปากกาที่หลากหลาย เพื่อสร้างงานนวนิยายที่แตกต่างแนวกันออกไป หรือว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ที่อามอนอันบาน นักร้องวงเบลอ เลือกที่จะใช้รูปลักษณ์การ์ตูน เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริง แล้วก็สร้างวงที่มีชื่อว่า Gorillaz ออกมา สร้างความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ความลึกลับให้กับวงการเพลงทั่วโลก หรือถ้าเกิดว่าใกล้ตัวเราหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นอย่างรายการ The Masked Singer ที่ทุกคนเนี่ยเขวี้ยงหน้าตาแล้วก็ชื่อเสียงเดิมที่เคยสั่งสมออกมา และคนเนี่ยมาตัดสินกันที่น้ำเสียงกันล้วนๆเลย รวมไปถึงเหล่ายูทูบเบอร์ที่ปกปิดตัวตน และสร้างความลึกลับ น่าค้นหาเป็นกิมมิคในการนำเสนอ ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนั่นก็คือพี่เอดฮาร์ดร็อกเกอร์แต่งค่ะ นั่นเองนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือพลังของเปลือกที่ห่อหุ้มเราไว้ภายนอกนั่นเองครับ เมื่อเทคโนโลยีล้ำหน้าขึ้น เปลือกที่ห่อหุ้มก็วิวัฒน์ตาม สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่แสดงผลงานผ่านเปลือกนั้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า VTuber ขึ้นมานั่นเอง คำว่า VTuber ย่อมาจาก Virtual YouTuber แม้จะใช้คำว่า Virtual YouTuber นะครับ แต่รวมๆเนี่ยก็ใช้กันทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหล่าผู้สร้างวิดีโอ หรือว่า Live Streaming ผ่านทางเปลือกที่นำเสนอตัวละครแทนตัวตนที่เป็นมนุษย์จริงๆนั่นเองครับ ด้วยเทคโนโลยีการจับการเคลื่อนไหวบนหน้าอย่าง Face ไอ ดี ของ iPhone ที่มาประมวลผลทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถขยับตามได้แบบ เรียลไทม์ เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการขยับปาก กระพริบตา รวมไปถึงการแสดงท่าทางเดียวกับจิตวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังเปลือกชิ้นนั้น จุดเริ่มต้นของการยอมรับของคำว่า Virtual ในโลกของ Creator นั้นเนี่ยมาจากโปรแกรมที่มีชื่อว่า Vocaloid โดยบริษัท Yamaha ในปี สองพันสี่ ครับ เป็นโปรแกรมจำลองเสียงสังเคราะห์ขึ้นมา เพื่อใช้ในการสร้างเสียงสอดประสาน จนในปี สองพันเจ็ด นี้เองครับ ด้วยการร่วมมือกับบริษัท Crypton Future Media สร้างตัวตนจำลองที่มีชื่อว่า Hatsune Miku ขึ้นมา และหลังจากนั้นโลกก็ได้รับรู้ถึงตัวตนของไอดอลที่ไร้ตัวตน มีทั้งบทเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ของตัวเองออกมาจำนวนมากจากเหล่าครีเอเตอร์ผู้ผลิตเพลงอิสระในการใช้เสียงของเธอในการนำเสนอ สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้ง fan art คอสเพลย์ การร่วมมือกับแบรนด์ใหญ่ๆ ไปจนถึงการยอมรับจากภาครัฐ ถือได้ว่าเป็นตัวตนด้านวัฒนธรรมการ์ตูนญี่ปุ่นแห่งยุคสมัยเลยก็ว่าได้ เอาไว้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องมิกุเต็มๆนะครับ ทิ้งคอมเมนต์มาบริเวณด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาเล่ากันให้ฟังเต็มๆในวาระต่อไป แต่นั่นอย่างที่บอกไปครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการยอมรับในตัวตนเสมือนเท่านั้น ข้ามเวลาต่อมาไม่นานนะฮะ ในปี สองพันสิบเอ็ด มี Vlogger ที่ชื่อว่า อามิ ยามาโตะ ชาวอังกฤษ ครับ ชาวอังกฤษครับ ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า VTuber มาเป็นครั้งแรก โดยใช้ตัวละครแอนิเมชันแทนตัวตนจริง ในการนำเสนอในรูปแบบของ Vlog แต่นั่นเป็นแค่สะเก็ดไฟเล็กๆ ที่เริ่มจุดประกายสู่เพลิงที่ยิ่งใหญ่ที่จะเผาผลาญไปทั้งวงการ YouTube และขอต้อนรับสู่ปี สองพันสิบหก ที่คำว่า VTuber ได้อุบัติขึ้น จากตัวละครคอมพิวเตอร์กราฟิกที่มีนามว่าคิสึนะไอ ตัวละครสาวผมยาว ใส่ชุดสีชมพูขาว พร้อมกับโบขนาดใหญ่บนหัวของเธออันเป็นเอกลักษณ์ เป็น anime girl ที่แท้ true เหมือนกับหลุดออกมาจากเกมหรือว่าแอนิเมชันสักเรื่องหนึ่ง และเธอเรียกตัวเองว่าเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าระบบ เอ ไอ ที่มาสร้างช่องบน YouTube และเรียกตัวเองว่า VTuber เป็นครั้งแรก และนั่นแหละครับ คำว่า VTuber เลยได้มีการบัญญัติศัพท์ขึ้นณวินาทีนั้น การนำเสนอเป็นตัวละครในแบบของ ซี จี ที่มีคนเชิดอยู่เบื้องหลัง ผ่านทาง Motion Capture และการ Detect สีหน้าเพื่อทำให้คิสนะไอเนี่ยสามารถขยับหรือว่าทำสีหน้าตามได้ คอนเทนต์ในช่องก็จะเป็นรูปแบบของการพูดคุยกัน แคสเกม สร้างปรากฏการณ์ต่างๆจำนวนมากในโลกของคนการ์ตูน และผู้ที่ติดตามวัฒนธรรมป๊อปจากญี่ปุ่น จนมีผู้ติดตามเนี่ยนะครับกด Subscribe ในช่องของเธอ เกือบ สาม ล้านคน ในขณะที่ช่องที่สร้างมาเพื่อแคสเกมล้วนๆเนี่ยก็มีผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านห้าแสนคน ในยุคนั้นเองเนี่ยเริ่มมี VTuber กำเนิดขึ้นจำนวนมากในหลากหลายประเทศ ไม่เว้นแม้แต่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วยเช่นเดียวกัน ที่บูมที่สุดเนี่ยน่าจะเห็นเป็นทางฝั่งของประเทศอินโดนีเซีย ที่ผุดช่อง VTuber ออกมาร่วมร้อยกว่าช่อง และที่โดดเด่นในยุคนั้นนั่นก็คือมายาพุตรี หรือมายาบุตรี ตามการอ่านออกเสียงแบบบ้านเรานั่นเองครับ ส่วนในไทยเองก็มีช่อง VTuber ผุดขึ้นมาหลักร้อยเช่นเดียวกัน และช่องที่ได้รับความนิยมก็จะมีทั้งอย่าง Aisha Channel ดาริน หรือยูจัง Channel นั่นเองครับ ซึ่งทั้ง สาม คนนี้นี่ก็ถือได้ว่าเป็น Content Creator ที่มาเป็นสาย VTuber ยุคแรกๆ สามารถไปกด Subscribe กันได้นะครับ แต่ที่เป็นกระแสหลักที่ทำให้คนรู้จัก VTuber เป็นวงกว้างในปี สองพันยี่สิบ นี้ ก็น่าจะเป็นกระแสของ Hololive สังกัด VTuber จากญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด มีศิลปินในสังกัดเกินกว่า ห้าสิบ คน และมีการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่ศิลปินเยอะและมีความแตกต่างกันทั้งตัวละครที่นำเสนอภายนอก และลักษณะนิสัยตัวละครที่แตกต่างกันจากภายในทำให้ผู้ชมเนี่ยมีทางเลือกที่จะติดตามใครสักคนหนึ่ง ให้นึกถึงวงไอดอลที่มีจำนวนสมาชิกเยอะๆอย่าง เอ เค บี หรือว่า บี เอ็น เค นั่นแหละครับ ที่แต่ละคนเนี่ยก็คงจะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็คงจะต้องโดนไอดอลสักคนหนึ่งเนี่ยตกอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าคุณจะตามใครคนใดคนหนึ่งก็ตาม สุดท้ายสังกัดก็กินรวบอยู่ดีครับ โดยทางบริษัท Hololive เนี่ยก็มีการสร้างปรากฏการณ์กับการที่มี Donate Super Chat หรือระบบบริจาคบน YouTube แบบเดียวกับปาดาวในไลฟ์ของ Facebook สูงที่สุดในโลก โดยอันดับหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาท จากช่อง VTuber ที่มีชื่อว่า Kiryu Coco ในขณะที่ Top ไฟว์ ของยอด Donate บน YouTube ของโลกใบนี้ ก็เป็นศิลปินของสังกัด Hololive ไปแล้วถึง สี่ คน ตอนนี้รวมๆกันก็เกินหลักร้อยล้านบาทไปแล้วนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของแต่ละคนครับ ก็จะทำให้ไม่ยากเลยนะที่เราก็จะรู้สึกถึงการ connect กับ VTuber ที่แตกต่างกันออกไป ยังไงก็ตามอาจจะโดนสักคนหนึ่งตกแล้วก็ทำให้เราเนี่ยติดตามช่องของเธอ แล้วก็กด Subscribe กันก็เป็นได้นะครับ กลับมาที่ VTuber กันบ้าง การปกปิดตัวตนที่แท้จริง และการนำเสนอผ่านทางตัวละครที่เป็นเปลือกห่อหุ้มเอาไว้ ในฐานะของผู้ผลิตคอนเทนต์ มันส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตงานระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนของการปกปิดตัวตนที่แท้จริงนั้น จุดนี้เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ หน้าฉันแต่งออกมาแล้วดูดีแล้วหรือยัง หรือว่า เอ๊ะ ฉันดูดี ดูสวย ดูหล่อพอที่จะออกกล้องได้ไหม จะมีคนที่จะมาด่าฉันจากรูปลักษณ์ภายนอกไหมเนี่ย นี่ฉันอ้วนเกินไปหรือเปล่า หรือว่าสิวช่วงนี้ฉันเห่อะมากเลย ออกกล้องไปคนต้องมาว่าฉันแน่ๆ แต่ตรงนี้แหละครับ การปกปิดผ่านทาง VTuber สามารถช่วยเราได้ รวมไปถึงบางทีนะฮะ บางคนอาจจะมีตัวตนในโลกที่แท้จริงแบบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างออกมา เราก็อาจจะกลัวนะครับว่า เอ๊ะ แล้วคนที่รู้จักเราจริงๆเนี่ย พอมาเห็นตัวเราทำอะไรที่ผิดจากปกติวิสัย แบบนี้เขาจะมาว่าฉันได้ไหม ฉันอาจจะอายุเยอะแล้ว ถ้าเกิดว่าฉันมาแคสเกมแล้วโวกเวกโวยวาย จะมีคนมาตำหนิไหม หรือถ้าเกิดว่าฉันเป็นระดับหัวหน้างาน และฉันอยากจะมาเล่นเกมออกทาง YouTube ฉันจะโดนลูกน้องฉันแซวที่ออฟฟิศไหมเนี่ย ต้อง keep look อยู่ตลอดเวลา ทำอะไรมากก็ไม่ได้ เนี่ยแหละครับ มันคือเหมือนกับเป็นหน้ากาก เป็นหน้ากากที่ห่อหุ้มเราทั้งตัว เป็นตัวตนเสมือนที่ช่วยทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะทำอะไร ที่ปกติแล้วเราไม่กล้าที่จะทำมันออกไป สามารถแสดงความรู้สึกในใจหรือทำอะไรออกไปโดยที่ไม่ต้องแคร์ภาพลักษณ์ของตัวตนที่แท้จริงได้ รวมไปถึงการสร้างรูปลักษณ์ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ในรูปแบบใหม่ๆ ที่แตกต่างจากตัวตนปกติ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่การก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่ๆ โดยที่คนยังติดภาพเดิมๆอยู่ จนแล้วจนรอด ก็จะเป็นการโดนบังคับไกลๆ ให้กลับไปทำอะไรแบบเดิมอยู่ดี ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ VTuber หรือตัวตนเสมือน สามารถเป็นเปลือกที่สามารถที่จะห่อหุ้มคุณ และทำให้คุณเนี่ยสามารถทำอะไรที่แตกต่างออกไปจากเดิมได้ สำหรับผู้ชมเองนะฮะ ก็จะเห็นจิตวิญญาณ และเสพเนื้อหาที่ต้องการนำเสนอจริงๆ โดยไม่สนใจด้วยว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เพราะภาพที่เขาเห็นนั้นเป็นแค่ตัวละครเสมือนเท่านั้น หรือข้อนี้เลยนะครับ กระตุ้นให้เกิดความอยากจะค้นหาในตัวตนที่แท้จริงของ VTuber คนนั้น และกลายเป็นกระแสเหมือนกับตอนที่ชาวเน็ตเนี่ยพยายามจะทำตัวเป็นนักสืบ หาตัวตนที่แท้จริงของ The Masked Singer หน้ากากนักร้องนั่นแหละครับ หรือว่าอาจจะเป็นตอนที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะหาตัวตนว่าแท้จริงแล้ว พี่เอก Hard Rocker หน้าตาจริงๆเป็นยังไงกันบ้าง การปกปิดตัวตนนี่แหละครับ เป็นเรื่องสำคัญของ VTuber สายนี้นั่นเอง และแน่นอนนะครับ อีกข้อหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นกันอยู่ตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะคนที่ทำเป็น Content Creator สาย YouTube หรือสาย Live Streaming กับ Sexual Harassment และการบูลลี่ในช่องแชท และความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งโอเคครับ อย่างที่บอกไปคือ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งเลวร้ายที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยพึงกระทำต่อกันได้ในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ อันเนี้ยได้มีการไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับสตรีมเมอร์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาเหล่านี้บ่อยมาก แต่การที่มีตัวละครเสมือนแทนตัวตนที่แท้จริงนั้น มันช่วยลดความรู้สึกไปได้ในระดับหนึ่ง ในฐานะของบุคคลที่สาม ที่ไม่ใช่ตัวเราที่โดนแต่เป็นตัวละครที่โดนนะครับ และการสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับตัวตนที่แท้จริงได้ ไม่ต้องมาห่วงนะครับ เรื่องราวที่ทำในชีวิตจริง เพราะว่าตัวตนเสมือนในฐานะของ VTuber เนี่ยสามารถที่จะเป็นเปลือก แล้วก็สามารถที่จะห่อหุ้มตัวเราได้ ดังนั้นตัวตนของเราที่แท้จริง ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะไม่กระทบไปถึงคอนเทนต์ หรือว่าไปกระทบในเนื้อหาที่เราต้องการนำเสนอ ตราบใดที่ยังไม่มีคนรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรานะฮะ และด้วยทั้งหมดนี้แหละครับ กระแส VTuber เลยกลายเป็นเปลือกที่ห่อหุ้มวิญญาณของเหล่าคนที่มีของที่ต้องการที่จะนำเสนอที่เนื้อหากันจริงๆ มาถึงตรงนี้ก็หวังว่าทุกท่านที่ฟังเนี่ยก็จะพอเข้าใจกับคำว่า VTuber กันไม่มากก็น้อยนะครับ และเอาละครับ คนที่ติดตาม VTuber กันอยู่ตั้งแต่แรกนะฮะ คุณมี VTuber คนไหนในใจเป็นอันดับหนึ่ง สามารถที่จะมาป้ายยาท่านอื่นๆกันได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ของเราในพอดแคสต์ของเราในครั้งนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยตาม VTuber มาก่อน ก็ลองเปิดใจและลองชมกันได้นะครับว่า VTuber รูปแบบการนำเสนอแบบใหม่ของ YouTuber เป็นยังไง ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะมีสักคนหนึ่งที่ถูกใจและกด Subscribe หรือกดสมัครเป็น member ของน้องเขาก็ได้นะฮะ เอาละครับ และสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาร่วมดำดิ่งกับเราในพอดแคสต์ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง และมาพบกับผมนายโปจิได้ทุกวันจันทร์ทาง Mission to Pluto Podcast เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง